วันนี้เราประชุมร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอเมือง ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน เรามาคิดส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรหลังจากเก็บเกี่ยวนาว่าจะทำอะไรให้กับพี่น้องได้บ้าง ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น พี่น้องเกษตรกรทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวว่าต้องการเลี้ยงโคเลี้ยงวัว แก้วิกฤตคราวนี้ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มอบหมายให้ผมมา ซึ่งมีเงินจำนวน ห้าหมื่น ล้านมาส่งเสริม ทุกอาชีพที่พี่น้องขายได้มีตลาด ดังนั้นวันนี้ชาวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ต้องการเลี้ยงวัว ซึ่งมีตลาดรองรับอยู่แล้ว ใช้โครงการเงิน หนึ่งล้านดอกเบี้ยหนึ่งร้อยหนึ่งปี ซึ่งมีระยะเวลาสามปี ดังนั้นวันนี้ได้เสียงตอบรับเป็นอย่างยิ่ง ว่าทุกคนอยากมีอาชีพเสริมรายได้ คือการเลี้ยงวัว
ครับ ที่การดำเนินการครับ ครับ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาตอบเอง
เอ่อ วันนี้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและท่านประภัตร โพธสุธนนะครับ ท่านเดินทางมาเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับได้มีอาชีพเพิ่มขึ้นมานะครับ จากการกรณีที่ว่าขณะนี้เราปลูกข้าวค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาผลผลิตในด้านการเกษตรตกต่ำทีนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของเนื้อโคเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้ตลาดจีนและก็ประเทศเพื่อนบ้านก็มีความต้องการสูงแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้จำนวนการเลี้ยงโคของจังหวัดเราก็ยังน้อยอยู่ การที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านรัฐมนตรีประภัตรเข้ามาส่งเสริมนะครับ โดยจะมีการปล่อยเงินกู้ของธกสนะครับ ในโอกาสนี้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเราจะมีนโยบายส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับ รวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อมีเป้าหมายในเรื่องการเพิ่มจำนวนโคให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งคิดว่าจากนี้ไปคนร้อยเอ็ดเราก็จะมีอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ คืออาชีพการเลี้ยงโค แล้วเราก็จะส่งเสริมและเพิ่มจำนวนโคให้มากยิ่งขึ้นต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับโครงการเลี้ยงส่งเสริมการเลี้ยงโคนะครับในพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญและตอบโจทย์ของรัฐบาลนะครับที่จะเป็นโครงการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะช่วงที่หน้าแล้งหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับสำหรับโครงการนี้กรมปศุสัตว์นะครับก็รับดำเนินการไม่ว่าจะเตรียมช่วยเหลือพี่น้องในเรื่องการให้ความรู้ในการผลิตนะครับทั้งการให้อาหารการเลี้ยงการดูแลแล้วก็การดูแลป้องกันโรคนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางกรมปศุสัตว์ก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะครับอาสาปศุสัตว์เนี่ยคอยประกบนะครับหนึ่งกลุ่มหนึ่งคนนะครับเพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงเพื่อให้พี่น้องเนี่ยดำเลี้ยงโคเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จนะครับกรมปศุสัตว์จึงมั่นใจนะครับว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้พี่น้องอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับ